กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวสมหมายนะบ่าวสมหมายได้มาเห็นคลิปที่ว่า หนุ่มพม่า ผากถึงแรงงานเขมรนะครับว่า จะเป็นอย่างไร นะเขาจะผากยังไงว่าให้คนเขมรช้ำใจและอกแตกนะครับหน้าแหกขนาดไหนนะครับที่ ทิ้งการ ทิ้งงานจากประเทศไทยกลับบ้าน เพื่อจะ ไปทำงานที่ประเทศตัวเองนะครับว่าค่าแรงดีกว่าไทย นะ ค่าแรงดีกว่าไทยและชาวพม่าคนนี้ ก็ออกมาพูด เยาะเย้ย แรงงานเขมรนะครับ ที่กลับจากประเทศไทยไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปด้วยกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ
เป็นไง อะคำะ มึงคิดว่าพวกมึงไม่อยู่อ่ะไม่มีใครทำเหรอก่อสร้าง พวกมึงไม่อยู่พวกกูก็ทำได้ ดีแล้วพวกมึงกลับบ้านพวกมึงไปเลย อ่าเดี๋ยวแรงงานพม่าอ่าจะได้เข้ามาทำแทนพวกมึงอ่ะ พวกมึงไม่ทำพวกกูทำเองก็ได้ ไม่ต้องอยู่เลย อ่า ไปเลยเดี๋ยวพวกกูทำเองก่อสร้าง
นี่แหละครับ เขาจะทำเองก่อสร้าง ให้คนเขมรกลับไปเลย นะ หลังจากที่เขาทำงานเสร็จสิ้นนะครับ จบงาน สิ้นเดือนมา เขาได้รับเงินเป็นก้อนนะครับรับเป็นปึกๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น หนุ่มพม่าที่รับเงิน เดือน หรือว่าสาวพม่า รับเงินเดือนที่มานับโชว์ อวด และอวดไม่ใช่อวดคนไทยนะอวดคนเขมรนะครับที่เขา ทิ้งงานที่เขาทำและคนพม่าที่มาทำแทน นะครับที่ เขาได้รับสิ่งนี้ก็คือ จากนายจ้างไทยที่ให้โอกาส แรงงานพม่าได้เข้ามา ใช้สิทธิ์ได้ทำงานในประเทศไทย ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และแล้วเขาก็โชว์เงินให้คนเขมรได้เห็นกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า เขาจะเยาะเย้ยยังไงนะครับ คลิปนี้ น่า ขำมากนะครับ
อ๋อมันนี่มันนี่อาก้าออกแล้วนะครับนี่อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ อ๋อนี่ นี่ครับนี่เงินออกแล้วโอ้ เย็นเหลือเกินมึงเนี่ยเย็นเหลือเกินเออโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีสวัสดี
เออเออเย็นเหลือเกิน เป้าขาดหมดแล้วมึงเนี่ยเป้าขาดเอ้ยเป้ามึงขาดเนี่ยเอ้ยเอาก็
นี่แหละครับ ผมก็อดขำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแต่ก็น่าชื่นชมนะ คนพม่าที่เขามาทำงานในประเทศไทยนี่เขารักในการทำงานและไม่และไม่ทำให้คนไทยเดือดร้อนนะครับ และเขาก็ยังเยาะเย้ยคนเขมรด้วยด้วยว่าทำงานในประเทศไทยนี่ได้เงินเยอะนะ ขอบคุณเขมรที่ทิ้งงานให้เขาได้ทำนะครับ ให้เขาได้มาแทนที่นะครับ และยังมีอีกคลิปหนึ่งนะ ผมจะให้ดูนะ สาวพม่านะครับ สาวพม่าที่นับเงินเป็นสองล้านพม่านะได้เงินเดือนจากประเทศไทยสองล้านพม่านะ เป็นเงินพม่านะ เป็นสองล้าน แต่เป็นเงินไทย สองหมื่นห้าพัน บาท คิดดูครับ ต่อเดือนนะ เธอได้ภูมิใจมากนะ ที่ได้เงินก้อนนี้จากนายจ้าง นายจ้างใจดี คนไทยนี่ยอมรับเลยว่าใจดีและมีน้ำใจนะครับ ที่ไม่ทำให้คนไทยเขาเจ็บช้ำน้ำใจ คนไทยเขาก็รักและเอ็นดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไปชมคลิปด้วยกันนะครับ ว่าเขาจะนับเงินเขาจะดีใจขนาดไหนนะครับ สาวพม่ารับเงินจากนายจ้างไทยนะครับ นี่แหละครับ หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ที่เขาก็เป็นพนักงานที่ร้านหรือว่าเป็นแม่บ้านนะครับ ตกเป็นเงินไทยก็ สองหมื่นห้าพัน นะครับ แต่เป็นเงินพม่าก็สองล้านนะครับ โอ้โห ถือว่าได้เยอะนะครับ เขาอยากขอบคุณอะไรนะ เขาอยากขอบคุณแรงงานเขมรนะ ที่ปล่อยงานและทิ้งงานที่ตัวเองทำอยู่เนี่ย กลับประเทศนะ กลับไปเป็นทหารก็ว่าได้ หรือว่ากลับไปเป็นขอทานก็ว่าได้นะครับ ที่เขาหลั่งกันกลับบ้านนะ สุดท้าย อดไม่ลนทนไม่ได้นะครับ หลั่งลอบกันเข้ามาลักลอบกันเข้ามาอีก ทางช่องทางธรรมชาตินะ คนเขมรนี่นะไม่ว่าจะว่ายน้ำมุด ขุดอุโมงค์เพื่อจะข้ามมาทำงานที่ประเทศไทยนะ รู้ๆอยู่ว่ามันผิดกฎหมายก็ยังทำนะครับ แต่คนพม่าเนี่ย เขามาแบบถูกต้องตามกฎหมาย เขาก็ได้สิทธิ์ที่เขาจะได้ทำงานดีๆนะแทนที่คนเขมร คนที่กลับบ้านไปนะครับ เขาได้ รวบรวม เงินที่เขาได้รับจากแรงงานของเขาเนี่ย มาแล้วก็มาทำโชว์ให้คนเขมรอิจฉา นะ คนเขมรนี่ถือว่า เดือดร้อนหัวนี่จะแตกหัวจะปวดนะครับหน้าแตกอกจะแตกตุยอยู่แล้วนะครับที่ว่า เจอ หนุ่มพม่าหรือสาวพม่าออกมายั่วยวน นับเงินโชว์นะ นับเงินโชว์ แรงงานเขมรนะที่ตกงานอยู่ตอนนี้นะ อิจฉา นะ เขมรอิจฉาแรงงานพม่า นะครับ เขมรอิจฉาแรงงานพม่านะทุกวันเนี่ย ที่เขา ที่แรงงานพม่าเนี่ยได้ดิบได้ดีนะได้มีงานทำนะ ไม่ตกไม่ตกงานเหมือนคนเขมรนะครับ บอกได้เลยนะว่า โอกาสคนไทยให้แค่ครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนะหลังจากนั้น ไม่มีโอกาสแล้วครับคนเขมรนะครับต่อไปก็จะเป็น พม่าไม่ว่าไทยใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเป็น ลาวอะไรก็แล้วแต่นะยกเว้นเขมรนะครับที่เขาไม่รับนะเพราะว่าคนไทยเขาเจ็บและจำ ไม่ต้องกลับมา ทำความอับอายให้กับนายจ้างไทยอีกต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ไม่ว่าพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ไหนก็แล้วแต่นะครับอยู่ ภาค ใต้ภาคเหนือภาคกลางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของผมนะครับขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม